สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับยีนตัวนี้ครับผมนี่ Selvedgework นะครับรุ่น Golden Rivet นะครับผมยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนทรงสลิมนะครับความหนาของผ้าเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สิบสอง ออนซ์นะครับแล้วก็เป็นยีนผ้าฟอกนะครับรอบนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมารีวิวยีนผ้าฟอกกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงแบรนด์ Selvedgework เนี่ยนะครับ Selvedgework เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในด้านการทำ custom ยีน handmade นะครับซึ่งเราสามารถที่จะไปสั่งตัดที่ร้านได้นะครับว่าเราอยากจะได้ทรงไหนเนื้อผ้าแบบไหน detail ของฮาร์ดแวร์เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับทาง Selvedgework เนี่ยสามารถที่จะจัดการให้กับทางคุณได้หมดนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นยีนผ้าฟอกที่ผมซื้อจากร้านโดยตรงเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่พิเศษแล้วก็มีความสวยงามค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวยีนตัวนี้กันครับแต่ก่อนที่จะไปรีวิวเนี่ยเดี๋ยวไปฟังประวัติของแบรนด์ Selvedgework กันนิดหนึ่งครับเพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าพูดถึงแบรนด์ Selvedgework นะครับนับจากวันที่เราทำการรีวิวยีนตัวนี้นะครับแบรนด์ Selvedgework เนี่ยก็มีอายุได้ราวๆแปดปีแล้วด้วยกันนะครับผมโดยประมาณนะครับแบรนด์นี้นะครับก่อตั้งขึ้นโดยคุณบูมวิชพงษ์หัตถสุวรรณนะครับซึ่งทางน้องเขาเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความสนใจแล้วก็มีความรักในกางเกงยีนเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับและเขาเองเนี่ยก็ก่อตั้งแบรนด์ Selvedgework ขึ้นมานะครับตั้งแต่สมัยที่เขาเรียนนะครับโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยมีความสนใจและคืออยากจะทำให้แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ที่เป็นลักษณะของการทำ custom ได้นะครับแล้วก็มีการตัดเย็บโดยช่างฝีมือไทยนะครับแล้วคือใครที่สนใจอยากจะตัดยีนกับทาง Selvedgework เนี่ยก็สามารถเข้ามาวัดตัวตัดนะครับเลือกทรงยีนเลือกผ้าเลือกฮาร์ดแวร์ต่างๆแล้วก็ทำการใส่ detail ต่างๆเลือกเส้นด้ายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์และจุดขายที่ดีเสมอมานะครับของแบรนด์ Selvedgework นะครับนอกจากคนไทยนะครับที่จะสนใจในตัวแบรนด์ Selvedgework แล้วเนี่ยชาวต่างชาติเองนะครับบางทีก็บินจากต่างประเทศมาเลยนะครับเพื่อมาตัดยีนกับ Selvedgework โดยเฉพาะเลยนะครับก็ถือว่าเป็น แบรนด์ยีนแบรนด์หนึ่งนะครับระดับพรีเมียมของคนไทยนะครับที่ได้รับการยอมรับนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ณปัจจุบันนี้ครับที่มาที่ไปของการซื้อยีนตัวนี้นะครับมันเกิดจากว่าพอดีผมอะไปซื้อรถมานะครับแล้วเบาะรถมันเป็นสีน้ำตาลครับทีเนี้ยผมก็กลัวว่าสีจากยีนผ้าดิบเนี่ยมันจะไปติดเบาะรถเลอะมากจนเกินไปนะผมก็เลยคิดว่าเออผมควรจะมียีนผ้าฟอกนะมาใส่สลับสลับบ้างนะคราวนี้ผมก็เลยไปลองเดินเลือกดูที่ เอ็ม Quartier นะตอนนั้นพอดีว่า Selvedgework เขามีร้านอยู่ที่นั่นพอดีผมก็ไปเลือกดูเออผมก็มองแล้วเฮ้ยยีนตัวนี้มันสวยอะผ้าฟอกตัวนี้มันโดนใจผมมากๆนะผมก็เลยคิดว่าเออซื้อตัวนี้แหละมาใส่นะเออก็สลับกับยีนผ้าดิบบ้างก็เปลี่ยนบรรยากาศกันไปอะไรเงี้ยนะครับก็สุดท้ายก็ได้ยีนตัวนี้มาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับว่ายีนตัวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง
Eakko
ยีน Selvedgework ตัวนี้นะครับอยู่ในลายการผลิตที่มีชื่อว่า Golden Rivet นะครับก็ถือว่าเป็นลายที่พรีเมียมที่สุดของทาง Selvedgework นะครับทรงของยีนเนี่ยนะครับก็เป็นทรงสลิมนะครับผมแล้วก็ตัว ผ้าเนี่ยนะครับเป็นผ้าฟอกนะครับซึ่งจริงๆอ่ะทั้ง ตัวเลขออนเนี่ยมันไม่ได้ระบุไว้หรอกนะแต่ผมลองจับดูเนี่ยผมก็พอจะกะกะได้ว่ามันอยู่ที่ประมาณสักสิบสองออนด้วยกันนะครับอ่าแล้วก็จุดเด่นของยีนกลุ่มนี้นะครับก็คือมันจะมี Golden Rivet เพื่อนๆอันนี้มันก็คือ Rivet ที่มีส่วนผสมของทองคำจริงๆนะครับคือพอเราดูแล้วเนี่ยมันจะดูพรีเมียมแล้วก็ค่อนข้างจะพิเศษนะครับสีทองมันก็จะค่อนข้างจะสวยงามอลามมากกว่า rivet ตัวอื่นๆนะครับทีนี้เราเริ่มมาดูรายละเอียดของตัวป้ายหนังด้านหลังก่อนเลยนะครับป้ายหนังด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นป้ายหนังสีน้ำตาลนะครับหนังฟอกเนาะแล้วก็จะมีตัวอักษรเรียบๆง่ายๆครับเขียนว่า Selvedgework Custom Handcraft Denim นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น positioning ของทางแบรนด์นี้นะครับซึ่งเขาก็ได้วางบุคลิกของตัวเองนะครับว่าเป็นกางเกงยีนสั่งตัดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ตัวแบรนด์ที่กำหนดบุคลิกของเขาไว้ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เรามาดูกระเป๋าหลังครับกระเป๋าหลังเนี่ยก็จะมีตัวฮาร์ดแวร์นะครับที่ติดว่าเป็น Selvedgework อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทรงของกระเป๋าเขานะครับซึ่งทรงก็ถือว่าสวยมากนะครับเพราะว่ามันจะมีการตัดมิติที่ตรงบริเวณนี้ครับแล้วก็เดิน bar tack เฉียงๆอย่างเงี้ยส่วนนี้ก็จะเดิน bar tack แบบตรงๆนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีการเชื่อมต่อของลวดลายกระเป๋าหลังนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเออเนี่ยมันมีการ fade ของการฟอกนะแล้วข้างในเนี่ยมันก็มีลักษณะของ indigo นะครับที่ยังเข้มๆอยู่ซ่อนอยู่นะซึ่งมันก็ถือว่าเป็นตัวที่มีมิติที่สวยงามมากนะครับอีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผ้าที่ใช้ในการทำกระเป๋าเนี่ยก็เป็นผ้าริมนะเพื่อนๆเนี่ยพอพลิกขึ้นมาเฮ้ยนี่โอ้โหนี่มันผ้าริมเลยนะ เออแล้วก็ตัวผ้าซับในที่เขาใช้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับดูเหมือนจะเป็นผ้า herringbone แล้วก็มันจะมีเทคนิคของการมัดย้อมหรือว่าเป็นเทคนิคของการ การย้อมที่มันมีการแบบว่าเออเว้นช่วงสีขาวไว้เนี่ยครับเออซึ่งก็ถือว่าเป็น detail ที่สวยจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงรายละเอียดของตรงปลายขาครับ ปลายขาตัวนี้ริมสวยมากครับ ก็คือเป็นริมแดงแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดการ fade ของสีนะครับอยู่นะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตรงปลายขาเองเนี่ยก็จะมีการ fade เป็นจุดๆนะครับที่เกิดจากการฟอกเนาะ แล้วตรงเส้นด้ายที่เป็นลูกโซ่เนี่ยครับก็จะเป็นเส้นด้ายออกที่ประมาณเป็นสีโทนน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ เป็นน้ำตาลอมแดงนะ ฝั่งโค้งก็จะเป็นด้ายน้ำตาลอมแดงครับเออแต่แต่ริมอ่ะสวยจริงครับ แล้วก็เป็นริมที่ใหญ่ ถ้าพับขาออกมาก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดตรง coin pocket กันหน่อยครับ coin pocket ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น coin pocket นะครับที่ทำมาจากผ้าริมเหมือนกันนะมีการซ่อนอยู่ด้านใน แล้วก็เอกลักษณ์ของ Selvedgework เนี่ยก็จะเป็นโลโก้นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นตัวเป็นวัสดุเป็นโลหะนะครับ หล่อออกมาเป็นโลโก้รูปกรรไกรนะครับของ Selvedgework แล้วก็มีการเย็บเก็บ นะครับบนล่างเนี่ยนะครับออยู่ที่ตรงบริเวณ coin pocket เลยนะครับ และด้านข้างของ coin pocket ครับ detail คล้ายกระเป๋าหลังเลยนะครับ ก็คือมีการเดิน bar tack ด้านซ้ายด้านขวานะ ซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นการย่อกระเป๋าหลังมาแล้วก็มามาติดตรงบริเวณด้านหน้านะครับอ่าแล้วทีนี้เราก็มาดูตรงหมุดนะครับอ่านี้มาดูหมุดตรงนี้ครับก็คือ Golden Rivet นะครับเออซึ่งอันนี้ก็ยังยังเจ๋งนะมันสีทองสวยงามนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น rivet ธรรมดาก็จะเป็น rivet ทองเหลืองนะครับ ที่ดูก็เป็น rivet ทองเหลืองเนี่ยโอเค ทีนี้อยากให้ดูรายละเอียดของตรงตรง หูนะครับ ตรงหูเข็มขัดนิดหนึ่งนะครับ หูเข็มขัดตรงด้านหลังเนี่ยนะครับ มันเป็นดีไซน์คล้ายๆ หูเบี่ยงนะแต่ว่ามันมีการเดินผ้าริมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการเก็บ stitch ขึ้นไปด้านบน ซึ่งตรงนี้ก็เป็น detail ที่ถือว่าเท่มากๆนะ จากที่เราจับจับพวกยีนที่มันเป็นพวก reproduction หรือเป็นพวกยีนทรงทรงคลาสสิกทรงอะไรเนี่ย แล้วเรามาจับยีนตัวนี้เราจะรู้เลยว่าเออยีนตัวนี้มันมีการใส่ดีไซน์ที่เป็นสมัยใหม่เข้าไปเออซึ่งแบบว่า detail ต่างๆเนี่ยคือแบบว่าเจ้าของแบรนด์เขาคิดมาแล้วอ่ะเออผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างแล้วก็สวยดีนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของกระดุมต่อเลยนะครับ กระดุมเนี่ยตัวเม็ดบนเนี่ยมันจะเป็นกระดุมตัวใหญ่เลยนะครับเป็นเม็ดแบบหนาๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นโลโก้ Selvedgework นะครับ แล้วก็มีการเคลือบ enamel สีน้ำเงินเข้าไปด้านในนะครับ ส่วนซิปเนี่ยก็ใช้เป็นซิปมาตรฐานแบบ วาย เค เค นะครับ ยี่ห้อ วาย เค เค นะครับ ตรงรางดุมก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเส้นด้ายสีออกจะเป็นเนี่ยแหละ เป็นประมาณน้ำตาลอมแดงนะอ่าทีนี้เรามาดูรายละเอียดด้านในของตัวยีนกันอีกนิดหนึ่งก็คือผ้าที่ใช้ทำกระเป๋าด้านในครับ ตรงนี้มันจะเป็นรายละเอียดของอ่า Selvedgework นะครับ ก็มีเขียนเอาไว้เนาะแล้วก็ตัวนี้ เริ่มผลิตนะครับในช่วงวันที่ สิบ เดือน ห้า นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็ยีนตัวนี้ก็อายุราวๆ หก ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น Limited Edition นะ คือเขาผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตัวนะครับผม ผมได้มาเนี่ยเป็นตัวที่ หก นะครับผม ตัวนี้ก็ได้มาโดยแบบว่าเออบังเอิญนะ <laughs> แต่ว่าคือแบบเออเราดูแล้วเราก็ชอบนะ เราก็ได้มา โอเค แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผ้าฝ้ายสีเทาธรรมดาธรรมดานะครับ ซึ่งแต่ว่าเราก็ รายละเอียดของตัวเนื้อผ้าอย่างเงี้ยถ้าเราจับดูเออมันก็เป็นเนื้อผ้าฝ้ายที่ค่อนข้างจะเนียนนุ่มนะครับ แล้วก็ในในชิ้นส่วนต่างๆของงานเขาเนี่ยเขาใช้ริมค่อนข้างเยอะมากนะครับ เท่าที่ผม จับจับดูเนี่ยเนี่ยจากด้านในอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเออผ้าริมอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ตรงที่ บุเอวด้านในนะครับ ก็จะเป็นผ้า herringbone นะครับที่มีลักษณะของการย้อมเป็นจุดๆอย่างเงี้ยนะครับเออซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับการมัดย้อมนะซึ่งเทคนิคตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเทคนิคแบบไหน แต่ว่าดูแล้วเออ look มัน มันคือมันจะเป็นสี indigo ที่ลงมาไม่สม่ำเสมอ แต่ว่ามันก็ให้ให้รายละเอียดที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เคลมนะครับว่าเป็น The Golden Rivet นะครับ Premium Edition นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นยีนที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น Premium Edition จริงๆนะครับ แล้วก็อยากให้มาดูรายละเอียดของการฟอกเพื่อนๆ รายละเอียดของการฟอกยีนตัวนี้ถือว่ามาได้ครบหมดนะครับ ก็คือตรงนี้มันมีการเลียนแบบการฟอกแบบ whisker ตรงบริเวณนี้นะ แล้วก็knee knee fade นี่ก็ fade ออกมาได้สวยมากนะครับ คือมันไม่ได้ออกขาวอย่างเดียว มันจะมีแบบอมเป็นโทนสีเหลืองด้วยนะ เหมือนกับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยตรง honeycomb ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ เพราะว่าคือมันก็มีการทำรายละเอียดของ honeycomb ข้างหลังเอาไว้เนี่ย สวยนะครับ พอเอามาใส่ดูแล้วเนี่ยแล้วเดินมาไกลๆเนี่ยบางทีมันก็ดูคล้ายๆกับเป็นยีนที่เราปั้น fade มาเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นยีนตัวหนึ่งที่สวยมากๆนะครับผม
Echo.
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action เป็นยังไงบ้างครับสำหรับยีน Selvedgework นะครับ สวยใช่ไหมครับ ยีนตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยครับ แล้วก็ตัดเย็บด้วยช่างฝีมือคนไทย แล้วก็ดีไซน์ด้วยไอเดียมันสมองของคนไทยล้วนๆนะครับ จากที่ผมได้ลองจับดูแล้วก็สัมผัสดูแล้วก็ได้รีวิวนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าบุคลิกของตัวยีนนะครับ แล้วก็detail ต่างๆเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีบุคลิกเป็นของตัวเองจริงๆนะครับ ถ้าสนใจยีน Selvedgework นะครับ ก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดเอาไว้ ถ้าสนใจจะไปซื้อหรือไปวัดตัวตัดเนี่ยก็ไปที่ร้านได้นะครับ ที่สยามสแควร์ซอยสอง หรือว่าสามารถที่จะซื้อออนไลน์จากทาง Shopee ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับ ในที่สุดนะครับ ผมก็เดินทางมาจนถึงแบรนด์สุดท้ายของยีนแบรนด์ไทยในรอบนี้แล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับผมจะรีวิวยีนแบรนด์ไหนเดี๋ยวผมเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รออย่างตื่นเต้นนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยถือว่าเด็ดมากๆเลยนะครับผม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรายการช่อง Eakko ของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กับเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
エコー。